ความเดิมตอนที่แล้ว เหล็กกล้าไร้สนิมในกลุ่มของ 400 ซีรีส์ สารคดีมีคม ผมมีคำถามครับ ครูรู้จักมีดคิริดาชิไหมครับ มันคืออะไรเหรอครับ ผมเคยได้ยินเขาคุยกัน ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องมีด ที่มีนามว่าคิริดาชินั้น ต้องย้อนกลับไปสมัยจักรวรรดิของญี่ปุ่น เทศแดนอาทิตย์อุทัย และข้าวหน้าปลาไหล อะไรข้าวหน้าปลาไหลอะไร ไม่ใช่แดนซามูไรเหรอ แล้วเวลาไปกินเบนโตะข้าวหน้าปลาไหลอ่ะเขาใช้ปลาไหลไทยหรือปลาไหลญี่ปุ่นเล่า ข้าวหน้าปลาไหลต้องใช้ปลาไหลญี่ปุ่น เพราะถือว่าเป็นเมนูหนึ่งซึ่งรสชาติเด็ดมาก มีวางจำหน่ายตามร้านอาหารญี่ปุ่น ทั่วๆไปอะนะ มีดคิริดาชินั้นเป็นมีดเบสิก เป็นมีดรูปทรงเริ่มต้น ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับมีดหรือแม้แต่นักผลิตมีดก็ต้องผ่านการผลิตมีดที่เรียกว่าคิริดาชินั้น มีดลักษณะคล้ายกับสิ่ว เป็นมีด single bevel ลักษณะมันจะคล้ายๆกับเอาสิ่วมาปาดให้มันเฉียงกลายเป็นคมมีด มีดแบบนี้นั้นเป็นมีดที่ผลิตได้ไม่ยาก แต่มีความคลาสสิกและก็ร่วมสมัย มาตั้งกับสมัยโชกุนนั่นแหละ ที่ผมหยิบมานี่มันเป็นมีดโยชิฮารุ เป็นมีดมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งที่ร้านเราก็นำมาขายแดกด้วย แล้วคนก็ชื่นชอบมันมาก ใบมีดทำจากวัสดุ SK5 SK5 เนี่ยแถวบ้านเรียกเหล็กสปริง ไม่ใช่ SK5 ที่เป็นเครื่องสำอางนะ อันนั้นไม่เกี่ยวกันคนละทางกันเลย SK5 หรือเหล็กสปริงนั้นมีความแกร่งกล้าและราคาไม่แพง ส่วนใหญ่มักจะถูกนำมาผลิตเครื่องมือตัดระดับเริ่มต้นที่เราเรียกมันว่ามีดนั่นละ SK5 นั้นเป็นเหล็กจำเป็นที่จะต้องมีการเคลือบผิวด้วยน้ำมันหรือกระบวนการเคลือบผิวให้มันเป็นสีดำเพื่อสร้างออกไซด์ไม่ให้เกิดสนิมเพิ่มเติมขึ้นมาอีก การดูแลใบมีดนั้นก็ต้องบรรจงชโลมน้ำมัน เราสามารถใช้น้ำมันพืชในการชโลมผิวใบมีดได้ ถ้าใบมีดนั้นนำไปใช้เกี่ยวกับกิจกรรมทางอาหาร เราก็ต้องเปลี่ยนประเภทของน้ำมัน แต่ถ้าไปใช้ตามกิจกรรมการเกษตรการ packing คุณจะใช้น้ำมันอะไรมันก็แล้วแต่คุณไม่ใช่ปัญหา มีดคิริดาชินั้น ถ้าคุณต้องการเป็นแบบรุ่นใหม่ณปัจจุบันนี้ มีดเล่มนี้ยี่ห้อ Cold Steel Cold Steel เป็นแบรนด์มาจากอเมริกา รุ่นนี้ผลิตที่ไต้หวัน ใบมีด 4034SS คุณภาพสมตามราคา มีดเล่มนี้สามารถลับคืนคมได้ง่าย และมีราคาที่ไม่แพง เลือกใช้วัสดุเกรดเริ่มต้นของการทำมีด ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้มีดนอกอาจจะต้องอัปเกรดเรื่องของงบประมาณขึ้นไปอีกสักเท่าตัว เมื่อเทียบกับมีดแบรนด์จีน มีดตัวนี้ให้คุณสมบัติทางกลแทบไม่ต่างจากมีดแบรนด์จีนทั่วๆไปเลย ต่างกันแค่คุณสมบัติของแบรนด์ที่เพื่อนคุณจะถามว่า เฮ้ย มึงพกมีดยี่ห้ออะไรวะ อ๋อ น้ำหน้าอย่างกูต้อง Cold Steel แล้วคุณจะดู cool ในบรรดากลุ่มเพื่อนๆชิบหายในทีมของคุณ แล้วถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มที่จะสนใจสินค้าแบรนด์เนม เริ่มศึกษาหาความรู้ เริ่มดูรายการสารคดีต่างๆนั้น ผมบอกได้เลย คุณเริ่มเป็นคนขึ้นมาแล้วล่ะ ใช่ครับครู หลังจากที่ผมดูรายการครูมาแล้วเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงวิธีการหาเงินได้หลายวิธีเลย เพราะว่ามีดงานสะสมที่เราชอบเนี่ย แต่ละเล่มมันก็มีราคาเหมือนกัน ผมก็เลยคิดได้ว่า ผมไปขับแกร็บไบค์ดีกว่า หาเงินได้ตั้งเยอะดีกว่าอยู่กับไอ้พวกเพื่อนระยำพากันไปกระทืบกันไปกระทืบกันมานะครับ แต่ถามผมนะ Cold Steel นี่ล่ะ ประหยัดดี แล้วเราจะต้องเลือกรุ่นที่มันต่ำกว่า 2,000 ด้วยนะ ผมว่ามันคุ้มค่าดีในการที่จะซื้อไปใช้อะนะ
คุณครูครับ ผมมีงบอยู่5,000ผมขอเมียมาได้ มีดเล่มเนี้ยครูช่วยแก้บิลให้มันเป็น5,000ได้ไหมครับ ผมจะได้เอาตังค์ที่เหลือไปทำระยำตำบอนต่อ
แก้บิลน่ะเหรอ ง่ายมากไม่ใช่ปัญหา เราลูกผู้ชายเราต้องช่วยกัน ปกปิด อย่าความแตกที่มึงล่ะ เดี๋ยวกูซวยไปด้วย มีดเล่มนี้เป็นระบบ back lock ที่คุณจะสามารถเปิดปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา และมีน้ำหนักที่เบา คุณภาพใบมีดนี่อย่างดีเลย คมมันนี่แบบโอ้รับประกันได้เลยเนี่ย ถือว่าเป็นมีดที่คุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าคุณสนใจจะซื้อมันไปศึกษา แต่ถ้ามีดนี้มันยังไม่ตอบโจทย์คุณติดตามไปเรื่อยๆสารคดีมีคม